สวัสดีนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด3พัสดุนะคะ3กล่องค่ะป๊าป๊าให้ดูเลย นี่มานี่1กล่องนะคะนี่1กล่องนะ แล้วก็นี่กล่องที่2อันนี้เป็นกล่องที่3นะคะ เป็นกล่องที่3เลยก็คือทั้งหมดนะคะ จะเป็น3พัสดุด้วยกันที่คุณลูกค้านะคะ ส่งมาขายวันนี้เนาะ มนขออนุญาตเปิดเป็นกล่องแรกนะคะ กล่องแรกจากคุณสุนันทาแล้วกันนะคะ จากคุณสุนันทา ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจแล้วก็ส่งผ้าไหมมาขายให้เรานะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะขายนะคะ ผ้าไหมนะ มาที่เพจเราได้เลยนะคะชื่อเพจของเรานะคะชื่
ก็บอกว่าอ่านไม่ออกไง
อเพจมนตรามหารานีนะคะ เพจภาษาไทยนะคะ มนตรามหารานีตรงตัวเลย แล้วก็นี่จะมี กระดาษถ้าลูกค้าถ้าเป็นไปได้ก็เขียนมาก็ได้ค่ะว่า เลขที่บัญชีเอ่ยอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นเสื้อ เป็นชุดเป็นเสื้อชิ้นที่หนึ่ง เขาเรียกว่าเสื้อใยบวบนะคะ ลูกไม้ใยบวบ งานลูกไม้ใยบวบ
พ่อมารับเลย
เป็นเซต ลูกค้าส่งเป็นผ้าใยบวบมาก่อน น่าจะเป็นงานใยบวบ แล้วก็น่าจะเป็นเซตนี้เป็นเซตอะค่ะมาเป็นเซตเนาะ อันนี้น่าจะเป็นงานใยบวบแล้วก็นี่ สวยมากมนว่าดูดีนะคลาสสิกคือเป็นงานใหม่เลยอะค่ะงานใหม่เลยนะ คลาสสิกแล้วก็น่าจะมาพร้อมกับ ตัวกระโปรงอะค่ะมาพร้อมกับตัวกระโปรง กระโปรงจะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าอะไรอะผ้าดัชเชสนะคะผ้าดัชเชสหรือว่าเป็นไหมฝรั่งเศส ไหมฝรั่ง แล้วก็รุ่นนี้อีก สวยนะลูกไม้ใยบวบของเขาเนื้อดีเลยนะคะงานลูกไม้ใยบวบนะคะ งานเป็นงานลูกไม้ใยบวบแล้วก็ ตัวนี้เป็น นี่ มาลักษณะนี้ โอเค